คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับว่า ทำไมผู้นำหรือว่าเจ้าของธุรกิจบางคนเนี่ยเหมือนต้องเจอปัญหาเดิมๆซ้ำๆกับลูกน้องอยู่เรื่อยๆ ไปเลย คนแล้วคนเล่า ปัญหาเดิมๆวนไปวนมา จนเหมือนติดอยู่ในลูปหรือวงจรที่แบบหาทางออกไม่ได้สักที วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่ผมว่าน่าสนใจมากนะครับ ซึ่งพยายามจะอธิบายปรากฏการณ์นี้เรียกว่า The Toxic Subordinate Loop หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ วงจรบริวารเป็นพิษครับ
อืม ค่ะ
เรื่องที่เราจะมาคุยเจาะลึกกันวันนี้นะครับ มีที่มาจากบทความชื่อกรรม Algorithm แก้บั๊กวงจรบริวารเป็นพิษ ผู้เขียนคือคุณระรินธร เพ็ชรเจริญ หรือว่ามาสเตอร์พี่เก่ง ซึ่งท่านเป็นทั้งนักข่าว นักคิด แล้วก็ที่ปรึกษาด้านพุทธจิตวิทยาด้วยครับนำเสนอไอเดียนี้ได้น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ คือแก่นของเรื่องนี้เลยนะคะ เป็นการมองกฎแห่งกรรมในมุมใหม่ที่บทความเรียกว่ากรรม Algorithm ลองนึกภาพตามนะคะว่าชีวิตเราเนี่ยเหมือนมีระบบประมวลผลอะไรบางอย่างทำงานอยู่เบื้องหลัง การกระทำคำพูด หรือแม้แต่ความคิดของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เรียกว่าเจตนา หรือเจตนา คือความตั้งใจลึกๆ ที่อยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันเปรียบเหมือนเป็น input
Input
ใช่ค่ะ เป็นข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปในระบบนี้
อ๋อ เหมือนเราเขียนโค้ดป้อนเข้าไปในโปรแกรมคอมพิวเตอร์อย่างนั้นเลยหรือเปล่าครับ
อืม คล้ายๆ แบบนั้นเลยค่ะ แล้วสิ่งที่ปรากฏขึ้นในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้คนสถานการณ์ต่างๆ ที่เราเจอ อันนั้นก็คือ output หรือว่าผลลัพธ์ที่ระบบนี้ประมวลออกมาตาม input ที่เราเคยใส่เข้าไป
อ๋อ เข้าใจละ
ค่ะ มันคือหลักเหตุและผล หรือกรรมและวิบากที่เรามองผ่านเลนส์ของเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ
โหน่าสนใจมากครับ ฟังดูจับต้องได้มากขึ้นเลย งั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าตามแนวคิดนี้เนี่ย ไอ้เจ้าเจตนาความคิดคำพูดที่เรามีต่อลูกน้อง หรือว่าคนในทีมของเราเนี่ย มันไปสร้าง Input แบบไหนกันนะ ที่ทำให้เกิดวงจรบริวารเป็นพิษ หรือ Toxic Subordinate Loop ที่ว่าเมื่อกี้ แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือ มันพอจะมีวิธีแก้บั๊กหรือหาทางออกจากวงจรนี้ตามที่บทความเขาเสนอไว้ไหม
อืม ค่ะ
มาเริ่มกันที่ตัววงจรหรือ loop ที่ว่านี้ก่อนเลยครับ ไอ้เจ้า The Toxic Subordinate Loop เนี่ยหน้าตาจริง ๆ มันเป็นยังไงครับ ตามที่บทความอธิบายไว้
ค่ะ คือมันเป็นสถานการณ์ที่ผู้นำคนนั้นๆนะคะ ต้องเจอซ้ำๆ วนเวียนอยู่แบบนั้น เช่นนะคะ อาจจะเจอลูกน้องที่ไม่ซื่อสัตย์ หรือคนที่แบบไว้ใจมากๆ สุดท้ายก็มาหักหลัง หรือเจอแต่บริวารที่ขาดความรับผิดชอบ ทำงานผิดพลาดซ้ำๆซากๆ หรือเจอแต่คนที่ไม่สามารถพึ่งพาอะไรได้จริง ๆ นะคะ
ครับ
ทำให้ตัวผู้นำเองรู้สึกเหนื่อยหน่ายท้อแท้ทุกข์ใจ เพราะเหมือนจะควบคุมอะไรไม่ได้เลย วนๆอยู่แบบนี้ค่ะ
ฟังดูก็น่าเหนื่อยใจจริง ๆ ครับ แล้วอะไรคือ Input ครับ หรือว่าเป็นโค้ดเริ่มต้นที่ทำให้เกิด Output หรือผลลัพธ์แบบนั้นล่ะครับ
ในบทความนะคะจะชี้ไปที่สิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าอกุศลกรรมอะค่ะ
อกุศลกรรม
ใช่ค่ะ แต่ไม่ได้เน้นแค่การกระทำทางกายนะคะ แต่จะเน้นไปที่วจีกรรมคือคำพูด และมโนกรรมคือความคิดหรือทัศนคติที่มันมีเจตนาไม่ดีแฝงอยู่
เจตนาไม่ดี
ใช่ค่ะ ซึ่งเจตนานี่แหละครับคือตัวกำหนดคุณภาพของ Input เลย ตัวอย่างเช่นนะคะ เจตนาที่แบบอยากจะควบคุมทุกอย่าง เข้มงวดเกินไป ไม่ค่อยเชื่อใจใคร หรือมองข้ามคุณค่าความสามารถของลูกน้อง คิดว่าฉันเก่งอยู่คนเดียว
อืม ครับ
หรืออาจจะเคยบริหารงานแบบที่ขาดความเมตตา หรือเคยเอาเปรียบคนที่อ่อนแอกว่า หรืออยู่ใต้ปกครองในทางใดทางหนึ่งมาก่อน สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ คือโค้ดที่ผู้นำอาจจะเขียนแล้วก็ป้อนเข้าระบบไปโดยที่ไม่รู้ตัว
เหมือนในบทความเขามีกรณีศึกษาของคุณทิติใช่ไหมครับ ที่สะท้อนเรื่องนี้ได้ชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ คุณทิติเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยค่ะ เขาเป็นคนเก่งนะคะ สร้างธุรกิจขึ้นมาได้ด้วยตัวเองเลย แต่กลับเจอแต่ปัญหากับลูกน้องแบบวนเวียนซ้ำซาก คนที่ไว้ใจมากๆ ก็ดันทำเรื่องให้ผิดหวัง คนที่หวังพึ่งพานี่ก็ทำงานไม่เคยได้ดั่งใจเลย
ครับ
ในบทความเขาวิเคราะห์ว่า Input ที่สำคัญที่คุณทิติอาจจะเคยป้อนเข้าไปอย่างต่อเนื่องก็คือ มโนกรรมและวจีกรรม ที่มันมาจากฐานคิดเรื่องการไม่ให้คุณค่าผู้อื่นนะคะ
คำว่าการไม่ให้คุณค่านี้น่าสนใจครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ ว่ามันเป็นยังไง มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเดือนอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันลึกซึ้งกว่านั้น ในบทความใช้คำว่าเหมือนการโกงคุณค่าทางใจ
โกงคุณค่าทางใจ
ใช่ค่ะ คืออาจจะไม่ได้โกงเงินนะคะ แต่เป็นการบั่นทอนคุณค่าเป็นมนุษย์ของคนอื่น เช่น ใช้คำพูดที่กดดัน ดูแคลน ไม่เคยให้เครดิตเวลาลูกน้องทำดี หรือมองข้ามความพยายามของเขา หรือแม้แต่การใช้งานหนักมากๆ แต่ให้ค่าตอบแทนที่ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย
อืม
ทั้งหมดนี้ค่ะ มันสะท้อนโค้ดที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งก็คือความยึดมั่นในตัวเองสูง หรืออัตตานั่นแหละค่ะ คิดว่าฉันเก่งที่สุดคนอื่นเป็นแค่ทางผ่าน แล้วก็ขาดการให้เกียรติซึ่งกันและกัน
พอ Input เป็นแบบนี้ไปแล้ว แล้ว Algorithm หรือกลไกของกรรมเนี่ย มันประมวลผลออกมาเป็น Output แบบไหนครับ
กลไกที่บทความอธิบายไว้นี่น่าทึ่งมากนะคะ คือมันทำงานเหมือนกระจกเงาเลยค่ะ
กระจกเงา
ใช่ค่ะ เมื่อ Input ที่เราใส่เข้าไปคือโค้ดที่ทำให้คนอื่นรู้สึกไร้ค่า ไม่ได้รับเกียรติหรือว่าถูกควบคุมตลอดเวลา ระบบกรรม Algorithm ก็จะสร้าง Output หรือผลลัพธ์ที่สะท้อนสิ่งนั้นกลับมาหาเราเป๊ะๆเลย ซึ่งผลลัพธ์ที่ว่านี้ก็คือวิบากหรือวิปากะนั่นเองค่ะ
วิบากที่เป็นกระจกสะท้อนหมายความว่ายังไงครับ ช่วยขยายความนิดนึง
หมายความว่าระบบจะจัดสรรให้เราต้องไปเจอกับสถานการณ์หรือผู้คนที่ทำให้เรารู้สึกแบบเดียวกับที่เราเคยทำให้คนอื่นรู้สึกนะคะ
อ๋อ
เช่นนะคะ อาจจะดึงดูดคนที่ไม่ให้เกียรติเราเข้ามาในชีวิต หรือเจอคนที่ขาดความรับผิดชอบมาทำงานให้เรา หรือเจอคนที่แบบเราไม่สามารถควบคุมหรือไว้วางใจได้จริง ๆ สุดท้ายเราก็ต้องมานั่งทุกข์ใจกับความรู้สึกควบคุมไม่ได้นี่แหละค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือความทุกข์ใจจริง ๆ มันไม่ได้เกิดจากตัวลูกน้องไม่ดีอย่างเดียว แต่เกิดจากความรู้สึกที่เราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ ซึ่งไอ้ความรู้สึกควบคุมไม่ได้เนี่ย มันดันเป็นผลสะท้อนมาจากโค้ดควบคุมและไม่ไว้วางใจที่เราเคยเขียนใส่ระบบไว้นั่นเอง มันเลยย้อนกลับมาหาเรา
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ บทความเน้นย้ำว่าความทุกข์หลักๆ มันมาจากตรงนี้แหละค่ะ มาจากความพยายามที่จะไปควบคุมในสิ่งที่จริง ๆ แล้วมันควบคุมไม่ได้ ซึ่งมันก็คือภาพสะท้อนของเจตนาในการควบคุมที่เราเคยส่งออกไปนั่นเอง
แล้วอย่างกรณีคุณทิติ เขามีทางออกจากลูปนี้ไหมครับ ในบทความได้เสนอทางแก้ไว้ยังไงบ้าง
มีทางออกค่ะ จุดเปลี่ยนของคุณทิตินะคะ คือตอนที่เขาท้อมากๆ จนเกือบจะยอมแพ้แล้ว แล้วเขาก็เริ่มหันกลับมามองตัวเองค่ะ เริ่มตระหนักว่า เออหรือปัญหาอาจจะไม่ใช่แค่คุณภาพของลูกน้องอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นคุณภาพของโค้ชผู้นำที่เขาใช้มาตลอดก็ได้
ครับผม
การจะแก้ลูปนี้ให้ได้จริง ๆ จึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆ แบบที่เคยทำแต่คือการเปลี่ยนที่ต้นทาง
อืม
คือต้องเปลี่ยนเจตนา แล้วก็เปลี่ยนวิธีการปฏิบัติต่อคนรอบข้าง โดยเฉพาะกับผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วโค้ดใหม่ที่คุณทิติเริ่มเขียนเริ่มป้อนกับระบบคืออะไรครับ
คือโค้ดแห่งการให้เกียรติค่ะ
ให้เกียรติ
ใช่ค่ะ เริ่มจากการรับฟังให้เกียรติในความคิดเห็นในความสามารถของลูกน้องจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ทำตามมารยาทผิวเผิน แล้วก็ตามมาด้วยโค้ดแห่งการให้เครดิต คือการยอมรับชื่นชมให้กำลังใจในสิ่งที่เขาทำได้ดี และที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ โค้ดแห่งความเมตตาในการบริหาร คือการดูแลทุกสุข ถามไถ่ใส่ใจในความเป็นอยู่ของพวกเขาตามสมควรนะคะ
พอเปลี่ยน Input เป็นแบบนี้แล้วผลลัพธ์หรือ Output มันเปลี่ยนไปไหมครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
น่าทึ่งมากค่ะ ตามที่บทความเล่าไว้นะคะ คือเมื่อคุณทิติเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนการกระทำไปเนี่ย ลูกน้องชุดเดิมที่เคยมีปัญหานะคะ ก็ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ เริ่มมีความรับผิดชอบมากขึ้น กล้าแสดงความคิดเห็นมากขึ้น และที่สำคัญคือเขาเริ่มดึงดูดคนใหม่ๆ ที่มีคุณภาพ มีทัศนคติที่ดีเข้ามาร่วมงานได้จริง ๆ ด้วย เหมือนวงจรเก่าๆที่เคยติดอยู่มันเริ่มคลายตัวออกค่ะ
โหแสดงว่ากุญแจสำคัญจริง ๆ คือการเปลี่ยนโค้ดตั้งต้นในใจเรานี่เอง จากเดิมที่อาจจะเน้นควบคุม มาเป็นการให้คุณค่าให้เกียรติแทน แล้วเครื่องมือที่จะช่วยให้เราเห็น แล้วก็เปลี่ยนโค้ดที่ว่านี้ได้คืออะไรครับ
เครื่องมือสำคัญที่บทความเน้นย้ำมากๆเลยนะคะ คือสติหรือสติความระลึกรู้ตัวนี่แหละค่ะ
สติ
ใช่ค่ะ สติจะช่วยให้เราเท่าทันความคิดคำพูด แล้วก็การกระทำของตัวเองในขณะปัจจุบันได้ คือเวลาจะพูดอะไรกับลูกน้อง หรือคิดอะไรเกี่ยวกับพวกเขา สติจะเหมือนไฟฉายส่องให้เราเห็นว่า เฮ้ยกำลังจะป้อนโค้ดเก่าอีกแล้วนะ หรือ เอ๊ะคำพูดนี้มันสร้างสรรค์หรือมันบั่นทอนกันแน่ การมีสตินี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการ debug หรือการแก้ไขข้อผิดพลาดในระบบความคิดของเราเลย
อ๋อ การฝึกสตินี่เองที่เป็นเหมือนเครื่องมือที่คอยตรวจสอบโค้ดของเราแบบเรียลไทม์เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และบทความยังเชื่อมโยงไปถึงการฝึกปฏิบัติที่อาจจะลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะคะ คือหลักสติปัฏฐาน 4
สติปัฏฐาน 4
ค่ะ หรือฐานที่ตั้งของสติ 4 ประการ ไม่ต้องตกใจกับชื่อนะคะ ลองมองว่ามันเป็นเหมือนคู่มือฝึกการสังเกตกันตัวเองอย่างเป็นระบบอะค่ะ เพื่อให้เราเห็นโค้ดที่มันทำงานอยู่ในใจเราได้ชัดเจนขึ้น ทั้งที่เกี่ยวกับร่างกาย ความรู้สึกหรือความคิดต่างๆ ของเรา
ครับ แล้วการฝึกแบบนี้มันช่วยในการ debug หรือแก้ไขระบบจิตใจของเรายังไงครับ
การฝึกสติปัฏฐาน 4 อย่างสม่ำเสมอนะคะ จะช่วยพัฒนา 2 สิ่งสำคัญค่ะ 1 คือสมาธิ ซึ่งหมายถึงความตั้งมั่นของจิตใจ หรือความสามารถในการจดจ่อไม่วอกแวกง่าย
สมาธิ
และ 2 คือปัญญา คือความเข้าใจที่ถูกต้องตามความเป็นจริง เห็นเหตุ เห็นผล เห็นว่าความคิดหรือการกระทำแบบไหนนำไปสู่ผลอะไร
อ๋อครับ
การมีสมาธิและปัญญาที่พัฒนาขึ้นจากการฝึกสตินี่แหละค่ะ ก็เหมือนเรามีเครื่องมือที่ทรงพลังมากขึ้น ในการที่จะเข้าไปแก้ไขโค้ดเก่าๆที่มันเป็นปัญหา และสามารถเขียนโค้ดใหม่ที่ดีกว่าเดิมลงไปแทนที่ได้ค่ะ มันคือการสร้างรากฐานจิตใจให้มั่นคง เพื่อให้เรามีกำลังพอที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากข้างในจริง ๆ ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นพอจะสรุปได้ว่า แนวคิด Toxic Subordinate Loop จากบทความนี้ ชวนให้เรามองปัญหาเรื่องคนในทีม หรือบริวารในมุมใหม่เลย ว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องโชคร้าย หรือปัญหาจากปัจจัยภายนอกอย่างเดียว แต่มันอาจจะเป็น Output ที่สะท้อน Input หรือโค้ดที่มาจากเจตนา ความคิดคำพูดของเราในฐานะผู้นำก็ได้ การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนจริง ๆ จึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนคน แต่คือการกลับมาเปลี่ยนโค้ดในใจเรานี่แหละ จากเดิมที่อาจจะเน้นการควบคุม มาสู่การให้คุณค่า ให้เกียรติ และก็ใช้ความเมตตามากขึ้น โดยมีสติเป็นเครื่องมือสำคัญในการรู้ทันและปรับเปลี่ยนโค้ดนั้นๆ
ถูกต้องเลยค่ะ มีประโยคนึงในบทความที่สรุปได้คมคายมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่า ความน่าเชื่อถือและความรับผิดชอบของบริวาร คือ output ที่ถูกสร้างขึ้นจากโค้ดแห่งความเคารพ ที่คุณ input เข้าไปในระบบของพวกเขาเอง
โอ้โห
ค่ะ มันชี้กลับมาที่ตัวผู้นำเป็นหลักเลย
ชัดเจนเลยครับว่าจุดเริ่มต้นจริง ๆ มันอยู่ที่ตัวเรานี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะคะ คือบทความเนี้ยเน้นที่ความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำกับผู้ใต้บังคับบัญชาใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ถ้าเราลองมองกลไกกรรม Algorithm ที่ว่า Input แบบหนึ่งนำไปสู่ Output ที่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนแบบนั้น มันอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในที่ทำงานก็ได้นะคะ
อื
ลองสังเกตดูว่ารูปแบบปัญหาซ้ำๆที่เราอาจจะเจอในความสัมพันธ์อื่นๆ เช่น กับคนในครอบครัวกับเพื่อน หรือแม้แต่ปัญหาเรื่องการเงินสุขภาพ มันอาจจะมีโค้ดบางอย่างที่เราเผลอป้อนเข้าไปโดยไม่รู้ตัว แล้วระบบก็กำลังสะท้อน output กลับมาให้เราอยู่หรือเปล่า เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะคะ ในการกลับมาสำรวจโค้ดที่อาจจะซ่อนอยู่ในเรื่องต่างๆ รอบตัวเรา
เป็นมุมมองที่ท้าทายให้เรากลับมาสำรวจตัวเองอย่างลึกซึ้งจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องงานเลยนะครับเนี่ย สุดท้ายนี้ผมขอฝากข้อความให้กำลังใจจากบทความที่ผมคิดว่าดีมากๆครับ เขาบอกว่าจำไว้ไม่ว่าวันนี้จะเจอบั๊กอะไร พรุ่งนี้เราเขียนโค้ดใหม่ได้เสมอ
อืม ดีจังค่ะ
ครับ ขอให้ทุกท่านสามารถเป็นโปรแกรมเมอร์ชีวิต ที่เขียนโค้ดแห่งความเมตตาและความเข้าใจให้สำเร็จได้ในทุกๆวันนะครับ